الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ขอความสันติสุขความเมตตาแด่เอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และสิริมงคลของพระองค์ประสบแด่พี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนอิสลามศึกษาออนไลน์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 วันนี้มาพบกับคุณครูไอเสาะนะคะ คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องพยัญชนะอาหรับ เนื่องจากอัลกุรอานเป็นภาษาอาหรับ ดังนั้นก่อนอ่านอัลกุรอานได้อย่างคล่องแคล่วนั้น ผู้เรียนจึงจำเป็นต้องรู้ภาษาอาหรับเบื้องต้น จึงมุ่งเน้นให้ผู้เรียนรู้จักพยัญชนะอาหรับ สระเสียงสั้น สระเสียงยาว สระซ้อน การสะกด และสิ่งจำเป็นอื่นๆอีกมากมาย เพื่อใช้ในการอ่านอัลกุรอานได้อย่างถูกต้อง นักเรียนคะ นักเรียนได้เตรียมหนังสืออัลกุรอานหรือยังคะ นักเรียนเตรียมหนังสืออัลกุรอานเรียบร้อยแล้ว ขอให้นักเรียนเปิดหนังสืออัลกุรอานหน้าที่มีพยัญชนะอาหรับตั้งแต่อาลิฟจนถึงยา ถ้านักเรียนไม่มีหรือยังไม่ได้เตรียมไว้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้จากคลิปวิดีโอพร้อมกันนะคะ นักเรียนคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเรียนได้เลยค่ะ ไปเลยค่ะนักเรียน
Alif ba ta sa jim ha ha Dal zal ra zai sin shin sad Da ta za ain ghain fa qa Kaf lam mim nun waw ha lam alif hamzah ya. Alif ba ta sa jim ha ha Dal zal ra zai ชินซอด ดอตอซออันเวนฟากอ กาฟลามมิมนุนวาวฮาลัมอาลิฟฮัมซะฮ์ยา
เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน เมื่อนักเรียนได้เข้ามาดูในคลิปวิดีโอ เรื่องพยัญชนะอาหรับกันไปแล้ว นักเรียนยังจำได้อีกไหมคะ พยัญชนะอาหรับมีทั้งหมดกี่อักษร ถูกต้องค่ะ พยัญชนะอาหรับมีทั้งหมด 30 อักษร สระพื้นฐานมีทั้งหมดกี่สระคะ เก่งจังเลยค่ะ สระพื้นฐานมีทั้งหมด 3 สระ นักเรียนรู้จักชื่อพยัญชนะอาหรับและสามารถเขียนชื่อพยัญชนะอาหรับได้ถูกต้องนะคะ นักเรียนคะ เคยสังเกตไหมคะ การอ่านและเขียนภาษาอาหรับเริ่มจากขวาไปซ้ายเสมอนะคะ นักเรียนคะ ขณะนี้นักเรียนได้เวลาทำแบบฝึกหัดแล้วนะคะ นักเรียนคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มทำแบบฝึกหัดได้เลยค่ะ ใบงานที่ 1 เรื่องพยัญชนะอาหรับ คำสั่งที่ 1 ให้นักเรียนเขียนพยัญชนะอาหรับอาลิฟจนถึงยา เริ่มจากอาลิฟจนถึงยา อย่าลืมเขียนชื่อ นามสกุล และชั้นเรียนของตนเองให้เรียบร้อยนะคะ นักเรียนคะ การบ้าน คุณครูให้นักเรียนเขียนในสมุดนะคะ คำสั่งที่ 2 ให้นักเรียนฝึกอ่านพยัญชนะ เริ่มตั้งแต่อาลิฟจนถึงยา และอ่านคลิปเสียงลงในไลน์กลุ่มห้องเรียนของตนเองด้วยนะคะ นักเรียนคะ อย่าลืมส่งการบ้านด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องจากลากันไปก่อนนะคะ เรามาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์